ครับผมชื่อกีตาร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นจากเรื่องซินบ้ากันนะครับ นั่นก็คือค้างคาวนั่นเอง นี่นะครับ อันนี้คือตัวมันนะครับ มันจะกางปีกออกได้ มันก็จะกางขาออกได้
ที่จะเลี้ยงเด็กชายน้อยคนนี้เพียงลำพังได้
มันก็จะกางขาอีกข้างหนึ่งออกได้ และทีนี้มันก็จะมีการ์ดนะครับ
อาจเป็นเพราะเธอรักผู้ชายคนนั้นมาก
นี่ครับ
จนไม่อยากให้มันกลับไปทำร้ายเขา
นี่ครับการ์ดครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะมีแผ่นซีดีตั้งหลายแผ่น
หรืออาจเป็นเพราะเธอ ต้องการรักษาพระเกียรติของสกุลวงศ์
แล้วก็
ทั้งสองอย่างนั่นแหละ
ตรงตัวมันมันก็มีเพชร
ฉันต้องหักใจอย่างมากที่จะไม่ติดต่อกลับไปหาใครที่เมืองไทยอีก
แล้วมันก็อ้าปากได้ นี่ครับเพชรสองอัน
รีบออกไปบวชเกินกว่าจะเข้าใจอะไรที่เราได้ไว้นานขึ้น
แล้วก็สามารถเปลี่ยนมันได้นะครับ
แต่ฉันก็อยากให้เขารู้ไว้ว่า
นี่นะครับมีเพชรสีแดง กับสี
เธอคือคนที่ฉันไว้ใจที่สุด
เหลือง เสร็จแล้วเราก็
ฉันอยากจะฝากฝังเขาไว้กับเธอ
ถอดเพชรออก
จนกว่าจะถึงเวลาที่
ไม่ถอดเพชรออก
เขาจะกลับไป
นี่นะครับ พอเสร็จแล้วครับ เราก็ ใช้ตัวมันบินนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อีก